เที่ยงข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะบ้าคลั่งบอลไทยครับ เราดูข่าวบอลไทยเที่ยงนี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเที่ยงนี้ ไทยลีกก็น่าสนใจนะ ยาย่าตูเร่อดีตมิดฟิลด์แมนซิตี้เปิดโอกาสย้ายมาค้าแข้งในอาเซียนหลังเซ็นสัญญาเข้าร่วมเป็นนักเตะในสังกัดของ เฮอร์คัส คอนซัลเทนซี่กรุ๊ป บริษัทเอเจนต์นักเตะที่มีที่ตั้งอยู่ที่ประเทศเวียดนามและก็สิงคโปร์ โดยนักเตะวัยสามสิบเจ็ดปีคนนี้เพิ่งหมดสัญญากับทีมชิงเต่าห่วงไหนะฮะในไชนีสลีกวันหลังกลับมาค้าแข้งอีกครั้งเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาและยังคงเดินหน้าหาทีมใหม่อยู่ในตอนนี้ซึ่งทางริชาร์ดฮาคัสนะผม ซี อี โอ ของบริษัทได้เผยมาว่ายาย่าคนนี้พร้อมจะค้าแข้งในทวีปเอเชียต่อไปโดยเขาและบริษัทกำลังมองหาสโมสรที่เหมาะสมแก่นักเตะในแถบเอเชียอยู่นะฮะซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่ยาย่าอาจจะมาค้าแข้งในไทยลีกในช่วงเวลาบั้นปลายของชีวิตเส้นทางของเขาซึ่งนะครับผมและเชื่อกันว่าทีมไทยลีกก็อยากจะได้นักเตะอย่างยาย่าตูเร่คนนี้เหมือนกันรอลุ้นกันต่อไปนะผมว่าแฟนบอลทีมไหนอยากได้กันบ้างครับและเขาจะไปอยู่กับทีมไหนนะฮะต้องรอลุ้นกันนะครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ประทับใจที่สุดกัสมี่รับปลื้มเทพมุ้ยสมัยค้าแข้งในไทยลีก โดยนะผมโรแมงกรัสมี่นะฮะอดีตกัปตันทีมทรูแบงคอกยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกไทยลีกนะฮะซึ่งปัจจุบันค้าแข้งกับสเตเดียมบราซิ่งโคมาสโมสรในลีกสมัครเล่นของฝรั่งเศสกล่าวยกย่องให้เทพมุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าของทางชิมิสุเอสเพาในศึกเจลีกของญี่ปุ่นอดีตหัวหอก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดคือนักเตะที่สร้างความประทับใจให้ตนเองมากที่สุดสมัยยังค้าแข้งในศึกไทยลีกนอกจากนี้ยังยกให้ขุนพลแข้งเทพในฤดูกาล สองพันสิบสี่ เนี่ยที่ตนเองร่วมทัพอยู่คือทีมที่ดีที่สุดนะฮะในการจัดการทีมยอดเยี่ยมของตนเอง สำหรับผมผู้เล่นที่น่าประทับใจมากที่สุดในไทยลีกก็คือกองหน้าเบอร์สิบจากเมืองทองใช่ใช่ใช่ธีรศิลป์แดงดาคนนั้นไงเขามีทั้งความแข็งแกร่งและมีการจบสกอร์ที่ดีเขาเป็นกองหน้าที่ perfect เลยนะส่วนทีมยอดเยี่ยมทั้ง สิบเอ็ด คนผมมีในใจแล้วล่ะนั่นก็คือทีมที่เราสามารถล้มทั้งเมืองทองและก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ตอนนั้นเรามีทั้งมิรอสบูกูโนวิชแอนโทนีอัมภัยพิทักษ์วงศ์มิก้าชูนนศรีคิมยูจินคาริฟาวซิเซ และก็วิทยามัตรัม โดยเขาได้บอกว่าเราชนะทั้งเกมที่ไปเยือนเมืองทองและก็ชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในบ้านในตอนนั้นเรามีทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะจริงๆผมก็อยากจะกลับไปที่ไทยนะแต่ตอนนี้แก่แล้วผมชอบความท้าทายแต่ไม่ใช่ความท้าทายที่ยาวนานสั้นๆสัก หนึ่งถึงสอง ปีหรือเมื่อไหร่ก็ได้ที่ได้ล้มบุรีรัมย์ได้นะมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสคนนี้ได้กล่าวนะฮะสำหรับโรแมงกัสมิดฟิลด์วัย สามสิบสาม ปีคนนี้ย้ายมาร่วมทัพทรูแบงคอกยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบหก นะฮะพร้อมฝากผลงาน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เกมยิงไปทั้งหมด สี่สิบสี่ ประตูก่อนจะย้ายไปเล่นอีกหลายสโมสรในไทยทั้งเชียงใหม่ เอฟ ซี บี จี ปทุมยูไนเต็ด บี บี ซี ยู เอฟ ซี และก็ขอนแก่น เอฟ ซี ซึ่งปัจจุบันนั้นค้าแข้งอยู่กับสเตเดียมบราซิ่งโคมาของสโมสรในลีกสมัครเล่นของทางฝรั่งเศสนั่นเองแต่ว่างานนี้เขาต้องยกให้เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาคนนี้นะฮะว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเขาเลยนะผมแล้วก็เล่นได้เจ๋งที่สุดในใจของเขาเลย เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปอร์ซิบบันดุงยันข่าวเมืองทองสนใจคว้าฮาริจาดี้ไม่จริงนะ โดยทางหลังจากในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะผมมีข่าวมาว่า เอส ซี จี เมืองทองนะผมให้ความสนใจในการคว้าตัวเฟบรีฮาราจาดีนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียของเปอร์ซิบบันดุงมาเสริมทัพลุยศึกไทยลีก โดยล่าสุดอุมุลมุกตานะผมบอร์ดบริหารเปอร์ซิบบันดุงออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวผ่านสื่อต่างๆในอินโดนีเซียโดยกล่าวมาว่าข่าวที่ว่าเมืองทองสนใจฮาริจาดีนั้นไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดและทีมไม่ได้มีแผนปล่อยตัวนักเตะตัวเก่งออกจากทีมนะฮะเนื่องจากเป็นตัวหลักของสโมสรและก็ทีมชาติอินโดนีเซียนั่นเองสำหรับเฟบริฮาริจาดีถือเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์ของอินโดนีเซียนะฮะโดยมียอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมเกือบสองล้านคนและก็มีฉายามาว่าเนย์ม่าร์อินโดนีเซียนั่นเองเป็นแต่ว่างานนี้ข่าวไม่เป็นความจริงนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะเราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ โค้ชเตี้ยดึงสี่แข้งอะคาเดมี่ฉลามชลขึ้นซ้อมกับทีมชุดใหญ่ โดยความเคลื่อนไหวของทัพฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี นะผมล่าสุดของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะฮะกุนซือใหญ่ฉลามชลได้ทำการดึงสี่แข้งอะคาเดมี่ ขึ้นซ้อมสู่ทีมชุดใหญ่ โดยทางโค้ชเตี้ยนะผมเผยผ่านทีมข่าวชลบุรีแฟนคลับมาว่าผมชอบปั้นเด็กอยู่แล้วและที่สำคัญผมก็ชอบให้โอกาสคนเด็กทั้งสี่คนติดตามและก็ศึกษาผลงานมานานผมว่าเขาเล่นได้ขอแค่จังหวะที่สวยแต่ไม่ใช่แค่สี่คนนี้ที่จะการันตีขึ้นสู่ชุดใหญ่นะเด็กทุกคนมีโอกาสได้ขึ้นจนกว่าจะการลงทะเบียนจะสิ้นสุดลง สำหรับสี่แข้งอะคาเดมี่ของฉลามชลที่ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่นั้นมีดีกรีระดับเยาวชนทีมชาติไทยนะฮะซึ่งประกอบไปด้วยต้าทรงชัยทองฉ่ำประการหลังรูปร่างดีฉลามชลอายุสิบเก้าปี และคนที่สองก็จะเป็นหนึ่งชานรงค์พร้อมสีแก้วมิดฟิลด์ซ้ายพรสวรรค์สูงอายุสิบเก้าปีแล้วก็เจ้าแบงค์พงศกรตีซาวิงแบ็คขวาจอมพลังอายุสิบเก้าปี และก็นายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ตำแหน่งแบ็คซ้ายอายุสิบแปดปีนั่นเองครับแต่ว่างานนี้นะผมโค้ชเตี้ยดันสุดฤทธิ์สุดเดชนะผมสี่แข้งนี้ถือว่าอนาคตของทีมฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ในอนาคตเลยก็ว่าได้ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ โค้ชเจี๊ยบปรับจุดอ่อนโปรเลอร์มีส่วนพาราชบุรีไร้พ่าย โดยทางสมชายไม้วิไลนะผมกุนซือใหญ่ของทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ออกมาพูดถึงฟิลิปโปรเลอร์แบ็คขวากัปตันทีมที่ทำผลงานออกมาในนัดสี่นัดแรกนะฮะได้เป็นอย่างดีมาว่าได้มีการพูดคุยและก็ปรับวิธีการเล่นให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นและเน้นเกมรับมากกว่าเดิมจนทำให้ราชบุรีนั้นเก็บชัยชนะได้ถึงสี่เกมแรก โดยกุนซือใหญ่ของทางราชบุรีได้ผมได้พูดถึงกัปตันทีมมาว่าที่ผ่านมาในหลายฤดูกาลฟิลิปโปรเลอร์มีวิธีการเล่นที่จะเน้นเติมเกมสูงไปจนถึงหน้าประตูคู่แข่งจนบางครั้งเสียตำแหน่งของตนเองไปเป็นเหตุให้ทีมต้องเสียประตูอยู่หลายต่อหลายครั้ง ก่อนเริ่มเตะฤดูกาลนะผมได้มีการพูดคุยส่วนตัวและก็มีการให้ปรับนะฮะโดยเฉพาะเกมรับที่ต้องเน้นมากยิ่งขึ้นซึ่งตัวนักเตะเองเข้าใจนะฮะจนทำให้ผลงานออกมาดีอีกหนึ่งจุดที่ต้องกองหลังรายนี้แสดงออกมาอย่างเห็นได้ชัดเจนก็คือภาวะการเป็นผู้นำที่เติบโตขึ้นแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นกัปตันทีมมาโดยตลอดแล้วแต่ส่วนหนึ่งที่ต้องปรับก็คือการควบคุมอารมณ์นะฮะและความเป็นผู้นำในสนามซึ่งตอนนี้เขาทำได้ดีกว่าเดิมอยู่แล้วจึงส่งผลให้ฟอร์มของฟิลิปโรเลอร์คนนี้มีมาตรฐานยิ่งขึ้นและมีส่วนในเกมรับของราชบุรีดีขึ้นตามไปด้วย สำหรับฟิลิปโรเลอร์ลงสนามในไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะฮะกับทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครบ สี่ นัดทำไปแล้วทั้งหมด สอง ประตูกันเลยทีเดียว เราดูผลงานของฟิลิปโรเลอร์กันต่อไปก็แล้วกันนะฮะงานนี้มีแต่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ตราดอัดหวนทาบทศพรเฝ้าเสาระยองยืนกรานเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่ โดยความเคลื่อนไหวของทีมม้านิลมังกรนะฮะระยอง เอฟ ซี น้องใหม่แห่งศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ ที่มีการปรับเปลี่ยนโค้ชมาใช้กุนซือแซมบ้าอย่างอาจูเบอร์นาเดสเข้ามาคุมทีมแทนชูศักดิ์ศรีภูมิแต่ยังไม่สามารถประเดิมคุมทีมได้เนื่องจากวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทำให้ฟุตบอลลีกทั่วโลกนะฮะต้องถูกเว้นวรรคไปตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมา โดยในส่วนของม้านิลมังกรระยอง เอฟ ซี ที่นอกจากจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องกุนซือใหญ่แล้วนั้นยังมีเรื่องของตัวผู้เล่นอีกด้วยล่าสุดมีกระแสข่าวลือมาว่าทีมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้รักษาประตูโดยเฉพาะมือหนึ่งอย่างทศพรศรีเรืองนะฮะที่มีข่าวมาว่าเจ้าตัวกำลังได้รับความสนใจจากอดีตต้นสังกัดเก่าตราด เอฟ ซี ที่อาจจะดึงตัวเขาไปร่วมทัพในครั้งนี้ก็เป็นได้ โดยล่าสุดทีมงานฟุตบอลนะผมได้สอบถามไปยังสจอดุลนิยมสมานนะฮะรองประธานระยอง เอฟ ซี ที่เผยถึงประเด็นดังกล่าวมาว่าทศพรศรีเรืองนั่นเหรอผู้รักษาประตูของทีมตอนนี้ยังเป็นนักเตะของเราอยู่ซึ่งเบื้องต้นได้มีการหารือกับทางโค้ชอาตู แบร์นาเดสแล้วซึ่งเรากำลังจะมีการพูดคุยกับทางทศพรถึงการที่จะต่อสัญญากับเขาต่อไปอีกด้วยครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมอนาคตของเขาจะเป็นเช่นไรนะฮะต้องรอลุ้นกัน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชีวิตใหม่กับทีมใหม่สราวุธมาสุข โดยสราวุธมาสุขนะผมซ้อมเต็มรูปแบบกับทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะฮะแต่แค่วันแรกเจ้าตัวก็โดนรับน้องซะแล้วรวมทั้งเซอร์ไพรส์ happy birthday นอกจากนี้ยังลุยช่วยเหลือคนเชียงใหม่สู้โควิด สิบเก้า ขายไข่ไก่ฟองละหนึ่งบาท โดยเชียงใหม่ยูไนเต็ดจ่าฝูงร่วมศึกไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบ ในช่วงการลงสนามสี่นัดแรกนะฮะ ก่อนจะพักเบรกยาวกับวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า โดยล่าสุดกุนซือใหญ่อย่างเอดูอาร์โด ปาเรล่าเฮดโค้ชชาวบราซิเลียนได้นำลูกทีมนะฮะลงทำการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบอย่างต่อเนื่องณโรงเรียนกีฬาเชียงใหม่อำเภอสันป่าตองหลังจากที่รัฐบาลสั่งปลดล็อกให้ทีมฟุตบอลสามารถซ้อมได้แล้วนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นมา ทั้งนี้การฝึกซ้อมดังกล่าวมีเจ้าหนุ่ยนะผมสราวุธมาสุขปีกรุกดีกรีทีมชาติไทยที่ย้ายมาจากหนองบัวพิษ เอฟ ซี ซึ่งทีมงานและก็ทัพนักเตะเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะฮะต่างลงมือรับน้องใบทันทีอีกทั้งยังมีการเซอร์ไพรส์ให้เจ้าหนุ่ยนะผมหลังจากเพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดของเจ้าตัวครบรอบ สามสิบ ปีเมื่อวันที่ สาม มิถุนายนอีกด้วย ทั้งนี้ทางสวก้องชูชัยเลิศพงศ์อดิศรประธานสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดนั้นพร้อมทีมผู้บริหารยังเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนคนเชียงใหม่ที่ตกทุกข์ได้ยากจากวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า โดยเผยมาว่าสโมสรได้ร่วมกับคนหลายๆคนนะฮะและก็หลายหน่วยงานนะผมจัดทำนะฮะไข่ไก่ฟองละหนึ่งบาทจำนวน ห้าแสน ฟองออกจำหน่ายให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่โดยล่าสุดได้นำมาแจกจำหน่ายนะผมให้กับพนักงานบริษัทของซันสวิตจำกัดมหาชนอำเภอสันป่าตองคนละหนึ่งถาดก็คือ สามสิบ ฟองจำนวน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ฟองโดยมีคุณองค์อาจกิติคุณชัยนะผมกรรมการผู้จัดการเข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองแต่ว่างานนี้ฟุตบอลสู่ชุมชนนะผมรู้สึกว่าทุกๆคนนะฮะจะช่วยกันนะผมเพื่อให้ประเทศนั้นผ่านวิกฤตการณ์ช่วงนี้ไปให้จงได้นะครับยังไงก็ต้องช่วยกันนะฮะสู้ๆนะฮะทุกๆคนและนี่ก็เป็นเที่ยงข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่หกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ